เรื่องของที่ดินทำกินกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะได้มอบสมุดประจำตัวผู้ได้รับการคัดเลือกให้ทำกินในชุมชนแก่พี่น้องราษฎรที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่วัดเด่นสารพีตำบลบ้านตาลอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจราชการพร้อมมอบสมุดประจำตัวให้ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้ทำกินในชุมชนตามนโยบายรัฐบาลแก่ราษฎรอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะตามโครงการจัดที่ดินทำกินในชุมชนในเขตป่าสงวนแห่งชาติของจังหวัดเชียงใหม่พื้นที่นี้อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ตาลและป่าแม่ยุยตำบลบ้านตาลอำเภอฮอดนะคะซึ่งราษฎรได้รับสิทธิ์จำนวนเจ็ดร้อยห้ารายหกร้อยหกสิบห้าแปลงคิดเป็นเนื้อที่รวมกว่า สองพัน ไร่ค่ะ
ทางนี้จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีการดำเนินการจัดสรรที่ดินทำกินให้กับชุมชนภายใต้นโยบายของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติครับในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติจำนวน สิบสอง โครงการดำเนินการเสร็จแล้วนะครับจำนวน เจ็ด โครงการ เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบหก แปลง ห้าพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ราย เนื้อที่กว่า สองหมื่นสี่พัน ไร่ อยู่ระหว่างการดำเนินการจำนวน ห้า โครงการ เจ็ดพันสามร้อยสิบเจ็ด แปลง สี่พันสองร้อยหกสิบแปด ราย เนื้อที่กว่า สองหมื่นหกพัน ไร่ ซึ่งคาดว่าจะดำเนินการเสร็จสิ้นครับต้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ